ทำวิธีการชำหน่อแคคตัสนะคะ ทรงให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ ตั้งตรงนะคะ เพื่อที่จะให้รากเขาเนี่ยเวลางอกแล้วต้นจะได้ขึ้นมาลำต้นแบบตรงๆนะคะ ต้นไหนไปบ้างดีนะเอาต้นนี้ดีกว่า อันนึงเนาะอันนี้เริ่มเอาไปทำหน่อได้ละ รอบต้นเลยนะคะ แน่นมากแล้วต้นมากเลยค่ะ โอ้ ต้องระวังรากขาดนิดนึงด้วยนะคะอู้อันนี้ใช่เลยอะ รากมาจัดเต็มมากเลยค่ะ <laughs> เพราะ ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะคะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kingkong Family ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หน่อยจะพาทุกคนมาทำวิธีการชำหน่อแคคตัสนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีต้นอะไรบ้างที่หน่อยจะเอามาชำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่เพื่อนๆเดี๋ยวหน่อยจะพาไปดูที่โรงเพาะชำของหน่อยนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบว่าโรงเล็กๆน่ารักเลย เอาต้นไหนไปบ้างดีนะ เอาต้นนี้ดีกว่า อันนึงเนาะ อันนี้เริ่มเอาไปทำหน่อได้ละ จึง อันนี้ได้ปะเนาะอันนี้ได้อยู่ เอาอันนี้ไปอีกหนึ่งนะ แล้วก็เอาอันนี้ด้วย แมมนะคะ อันนี้ก็หน่อเริ่มออกแล้ว แล้วก็อันนี้ มีอันไหนอีกบ้างนะ แล้วหน่อเพียบเลย หยิบน้องขึ้นมา เห็นไหม เยอะมากเลยอ่ะ อันเนี้ย เยอะอยู่นะ เอานี้ไปชำด้วยดีกว่า นี่ก็คือน้องๆนะคะ ที่เราจะมาชำหน่อวันนี้กันเนาะ มีทั้งหมด 5 ต้นก็เริ่มจะออกมาเยอะแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ หน่อยจะมาทำวิธีการชำหน่อนะคะ ของเจ้าแคคตัสเพื่อที่จะขยายพันธุ์ไปปลูกเพิ่มใหม่ในกระถางนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่หน่อยจะบอกก็คือ ก่อนที่จะมีการชำหน่อกันนะคะ ห้ามลดน้ำนะประมาณ 5-7 วัน แล้วก็ถึงจะเอาน้องเนี่ยมาชำหน่อ โดยวิธีการนะคะ เราต้องใช้เป็นคัตเตอร์ ซึ่งจะต้องเป็นคัตเตอร์ที่สะอาดแล้วก็คมมากๆนะคะ ก็จะทำการแยกหน่อออกมานะคะ หลังจากที่แยกหน่อแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องทาพวกปูนหรืออะไรก็ได้ สามารถปล่อยให้มันแห้งจนกว่ารากมันจะงอกแล้วเราก็ค่อยเอามาปักชำในกระถางใหม่นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันจากเจ้าอิชิน็อปกันก่อนเลยนะคะ เราก็จะดูสังเกตที่ต้นนะคะ ตอนนี้คือมันแบบค่อนข้างแบบแน่นแล้วอะคือเนี่ย รอบๆต้นเลยนะคะ แน่นมากแล้ว เดี๋ยวเราก็มาจับน้องแยกออกแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะได้ไปโตเต็มที่ ให้เขานิดนึง เลยค่ะ เราก็ดูเลยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เริ่มที่จะแบบ เหมือนโตแล้วอะถ้าดินติดด้านล่างเนี่ยบางทีมันอาจจะมีรากแล้วด้วย ก็ค่อยๆดึงออกมา เนี่ยอย่างอันเนี้ยมีรากออกมาแล้วนะคะนิดนึงอย่างตัวเนี้ยจะมีรากออกมาแล้วนิดนึงเพื่อนๆไม่รู้เห็นหรือเปล่า รากมันจะเล็กๆหน่อยนะคะ เนี่ยสีขาวๆเล็กๆเห็นไหม เราก็เด็ดออกมาเลยจริงๆตรงเนี้ย เวลาเราออกมาแล้วเนี่ยนะคะบางอันเราพร้อมที่จะเอาไปลงกระถางแล้วนะ เนี่ย มีรากแล้วทุกอันเลยอะคือแบบมันคับมากอะคือน้องพร้อมจะโตแล้วนะคะมันเบียดกันเยอะเกินไป เราก็ค่อยๆเอาออก อันนี้จะมีเยอะเลยนะคะ เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นนะ โอ้นี่ได้หลายต้นเลยอะ อันไหนถ้ามันยังเล็กเกินไปนะคะก็อย่าอาจจะยังไม่ต้องเอาออกก่อนก็ได้ เอาเฉพาะต้นที่มันแบบใหญ่ๆแล้วจริงๆอ่ะมันเบียดแล้วจริงๆอ่ะไม่ไหวแล้วอะ น้องไม่ไหวแล้วก็ต้องเอาออกไปก่อน เนี่ยเอ้ยอันนี้ลากมาเยอะเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆต้องแยกเลยนะคะ อันไหนที่มันยังไม่ใหญ่เพื่อนๆก็อาจจะยังไม่ต้องแยกมันก่อนก็ได้ โอ้อันนี้ได้หลายต้นมากเลยค่ะ โอ้ต้องระวังรากขาดนิดนึงด้วยนะคะอู้อันนี้ใช่เลยอะ รากมาจัดเต็มมากเลยค่ะ <laughs> พร้อมโต นี่อีกต้นหนึ่ง เวลาเด็ดก็อาจจะต้องแบบระวังนิดนึงนะคะ ถ้าอันที่มันมีรากเดี๋ยวรากมันอาจจะขาดได้ โอ้โหเบียดแบบเบียดมาก ได้เยอะมากเลยอ่ะอันนะ อันนี้จะได้หลายต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปปัก แยกกระถาง นี่มาแล้ว เพียบเลย คือบางต้นนี่คือใหญ่แล้วเลยนะคะ โอเค งั้นเหลือแค่นี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวให้น้องยังโตได้อีกนะคะ ก็ ให้เขาโตไปอีกนิดนึงก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาแยกอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นการตัดหน่อของเจ้าต้นนี้เลย แมมมิลาเลียนะคะ อันนี้ต้องใช้เป็นแบบใบมีดที่แบบสะอาดนิดนึงเนาะ ต้องแบบฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะคะ แยกเป็นเฉพาะเลยแล้วก็ ตัดน้องได้เลยค่ะ เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ควรจะ ไม่ต้องรดน้ำ ประมาณ 5-7 วันนะคะ ก่อนที่จะมา นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็เตรียมน้องนะคะ เอาไป ชำในกระถางได้เลย อาจจะปล่อยให้แบบ แห้งสักแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะจริงๆจริงๆที่เคยปลูกก็คือชำเลยก็ได้นะ ก็คือเอาไปปักในกระถางเลยก็ได้ รากก็งอกเหมือนกัน หรือว่าจะปล่อยให้แห้งแล้วก็มีรากออกมานิดนึงก็ได้ เพื่อนๆคะ แล้วก็มาต่อกันที่ต้นเข็มเงินนะคะ อันนี้ก็ มีเยอะเหมือนกัน หน่อเพียบเลย เดี๋ยวหน่อยจะมาทำวิธีการแยกหน่อทีเดียวไปเลยนะคะ อย่างที่บอก ก็อาจจะต้องใช้ใบมีดช่วยนิดนึงนะคะ ก็ต้องหาใบมีดที่สะอาดหน่อยเนาะ แล้วก็ใช้วิธีการ ผ่าน้องออกมาเลย นี่นะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหม นี่เลยค่ะ เราก็สามารถเอาไป ชำหน่อเพิ่มอีกต้นหนึ่งได้นะคะ จะเอาต้นไหนบ้างเราก็เอาออกได้เลยค่ะ เลือกเลยหน่อไหน ได้ต่อที่2แล้วนะคะภูเขาไฟนะคะ ใส่ลงไปก่อน หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นกาบมะพร้าวแห้งก็ได้ อันนี้เอาวางไว้ใต้สุดนะคะ ก็จะใช้เป็นดินภูเขาไฟนะคะ หรือว่าจะเป็นกาบมะพร้าว รองไว้ก่อน จากนั้นนะคะก็จะใช้เป็นดินปลูกแคคตัสนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นตัว ดินสำหรับปลูก แคคตัสนะคะชำหน่อซึ่งอันนี้เนี่ยหน่อยก็ผสม ตัวปุ๋ยออสโมโคสนะคะลงไปแล้วนิดนึง ค่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะตัวหน่อนะคะที่หน่อยเนี่ยได้มีการ ตัดมาจากต้นนะคะที่แยกออกมาแล้วอันนี้จะต้องทิ้งเอาไว้2อาทิตย์นะคะเพื่อให้แผลแห้งแล้วก็มีรากออกมานะคะซึ่งห้ามไม่โดนน้ำเด็ดขาดนะคะอย่าไปไว้ในที่ชื้นเอาไว้แบบแห้งๆนะคะหรือจะเอาไว้ใส่ภาชนะที่ถ่ายเทอากาศก็ได้แต่ถ้าสำหรับต้นที่มีรากแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะคือมีรากออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวหน่อยเนี่ยนะคะจะเอา เพาะชำหน่อในกระถางนี้เลยเดี๋ยวเรามาเพาะต้นที่มีรากนะคะเอาไปเลย แล้วก็ตั้งไว้ อันนี้เราจะที่รากนะคะ
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이
จากนั้นนะคะเราก็จะใช้หินนะคะมาโรยเพื่อพยุงลำต้นของแคคตัสเนี่ยไม่ให้เขาล้มไปล้มมา
영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고
หลังจากที่เราโรยหินแล้วนะคะเราก็ ค่อยๆพยุงลำต้นนะคะไม่ให้มันล้มไปล้มมา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการรดน้ำใช่ไหมถ้าหากว่า ไม่มีเอาหินมาช่วยพยุงเนี่ย ต้นแคคตัสก็อาจจะล้มไปล้มมาได้นะคะเราก็เกี่ยจัดทรงให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ ตั้งตรงนะคะเพื่อที่จะให้รากเขาเนี่ยเวลางอกแล้วต้นจะได้ขึ้นมาลำต้นแบบตรงๆนะคะ
비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just
เท่านี้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ing 내 맘은 아직
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้แคคตัสนะคะที่เราทำการแยกหน่อนะคะ
ing.
มาจากต้น ตัวแม่ของมันนะคะแล้วก็เอามาใส่ในกระถางแบบนี้ จากนั้นเราก็ดูแลปกติเลยนะคะ รอน้องเขาโตแล้วก็ค่อยแยกกระถางอีกทีนึงค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะคะ
좋아 한다 고
วิธีการแยกหน่อแคคตัสนะคะอย่าลืมนะคะ
보 고 싶 다 고
กดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามให้หน่อยด้วยนะคะ
그 말 을 왜 못 하 니
เดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
아 파할까 봐 망설이는 것 너의 현재 진행형 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉 잉잉잉 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면.